ข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ มีทักษะอะไรบ้างนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองทักษะนะคะ ทักษะแรกก็จะเป็นทักษะชุดแรกก็จะเป็นทักษะขั้นพื้นฐานนะคะ จะมีทั้งหมดแปดทักษะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง ทักษะการสังเกต สอง ทักษะการจำแนกประเภท สาม ทักษะการวัด สี่ ทักษะการใช้จำนวน ห้า ทักษะการลงความเห็นข้อมูล หก ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เจ็ด ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา แปด ทักษะการพยากรณ์นะคะ จะมีทั้งหมดแปดทักษะนะคะสำหรับทักษะขั้นพื้นฐานต่อไปนะคะ ทักษะขั้นสูงหรือขั้นผสมจะมีทั้งหมดหกทักษะนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ทักษะการตั้งสมมติฐาน สอง ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ สาม ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร สี่ ทักษะการทดลอง ห้า ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป หก ทักษะการสร้างแบบจำลองนะคะ อ่า ทั้งหมดเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่นักเรียนนะคะในระดับป สาม นะคะ เราจะเรียนนะคะ ไม่กี่ทักษะนะคะ ดังนี้เลยนะคะ ทักษะแรกนะคะที่เราจะเรียนในระดับป สาม นะคะ ก็จะเป็นทักษะ ทักษะอะไรคะ ทักษะ การกำหนดและควบคุมตัวแปรนะคะ ทักษะการกำหนดและการควบคุมตัวแปรเนี่ยคืออะไรนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะ คำศัพท์สามคำก่อนนะคะ ก็จะมีตัวแปรต้น ตัวแปรตาม แล้วก็ตัวแปรควบคุมนะคะ ตัวแปรต้นคืออะไรนะคะ ตัวแปรต้นก็คือเป็นสิ่งที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดผลนะคะ หรือเป็นสิ่งที่เราอยากรู้ในการทดลองนะคะ เราจะเรียกว่าตัวแปรต้นนะคะ ต่อไปตัวแปรตาม ตัวแปรตามก็คือจะเป็นผลนะคะ ที่มาจากตัวแปรต้น หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นผลการทดลอง หรือเป็นผลของสิ่งที่เราอยากรู้นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวแปรควบคุม ตัวแปรควบคุมก็คือเป็นตัวแปรที่ควบคุมให้สิ่งนั้นเหมือนกันนะคะ ในการทดลอง จะได้ไม่มีความคลาดเคลื่อนนะคะ หากไม่มีตัวแปรควบคุมนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าทดลองอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างให้มันเหมือนกัน ทำอะไรบ้างให้ต่างกันนะคะ เนี่ยจะต้องรู้จักสามคำศัพท์นี้ก่อนนะคะ สำหรับทักษะ การกำหนดและควบคุมตัวแปรนะคะ ค่ะสำหรับทักษะที่สองนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะ ก็คือทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ เป็นการกำหนดความหมายและก็ขอบเขตของคำหรือข้อความ ที่ ที่อยู่ในสมมติฐานหรืออยู่ในการทดลองนั้นๆนะคะ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายนะคะตัวอย่างเช่น มีตัวแปรต้นก็คืออาหารกุ้งมีปริมาณโปรตีนต่างกัน เราก็มากำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ ว่าอาหารกุ้งในณการทดลองเนี่ยคืออะไรนะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นความการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการเนี่ย คำหรือว่าข้อความที่เราต้องการให้นิยามตอนนั้นน่ะไม่ใช่มาจากพจนานุกรมนะคะ แล้วก็ไม่ใช่มาจาก การบัญญัติของคนอื่นๆนะคะ เราจะต้องคิดตอนนั้นว่าคืออะไรนะคะ มาอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เป็นตัวแปรตาม ตัวตัวแปรตามเช่น การเจริญเติบโตของกุ้ง เขาก็กำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ ว่าการการเจริญเติบโตของกุ้งเนี่ยคืออะไร คือการที่กุ้งเนี่ยมีการลอกคราบนะ นี่นะคะ เป็นการที่เขียนเองกำหนดเองนะคะ ซึ่งการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการจะทำได้ต้องมี ต้องมีความรู้ แล้วก็ต้องศึกษาข้อมูลมาเพียงพอนะคะ และต้องกำหนดให้ได้ใจความที่สำคัญนะคะ คนอื่นสามารถที่จะเข้าใจตรงกับเราได้นะคะ สามารถที่จะสังเกตแล้วก็วัดข้อมูลได้ด้วยค่ะ สามนะคะ จะเป็นการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลานะคะ การหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาเนี่ยคืออะไร ก็คือเป็นความสามารถนะคะ ในการหาความสัมพันธ์ระหว่างรูปหนึ่งมิติ สองมิติ หรือสามมิตินะคะ รวมไปถึงการระบุรูปทรง ขนาด ตำแหน่ง ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุที่เวลาแตกต่างกันนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุกับเวลา สอง ความสัมพันธ์ระหว่างรูปร่างของวัตถุที่เปลี่ยนไปกับเวลานะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ วันที่หนึ่งเนี่ยกุ้งมีมีตัวขนาดเท่านี้นะคะ ผ่านไปยี่สิบวันเนี่ยกุ้งขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ขนาดของกุ้งเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะ เวลาเปลี่ยนไป เวลาก็ห่างกันนะคะ จากวันที่หนึ่งไปถึงวันที่ยี่สิบ กุ้งเนี่ยก็มีขนาดที่เพิ่มขึ้น แสดงว่าวันกับขนาดของกุ้งเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทักษะ การหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาค่ะ ทักษะที่สี่ที่นักเรียนจะต้องเรียนก็คือการสร้างแบบจำลอง เป็นอย่างไรคะ การสร้างแบบจำลองก็คือ อย่างเช่นเราเนี่ยอยาก ศึกษานะคะ ศึกษาวงจรชีวิตของกุ้งนะคะ เราก็เอาข้อมูล เราก็ไปหาข้อมูลมา แล้วเราก็เอาข้อมูลนั้นอะมาสร้างเป็นแบบจำลองนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจง่าย แล้วก็คนอื่นเข้าใจง่ายนะคะ อาจจะสร้างแบบจำลองในรูปแบบ อาจจะวาดรูป อาจจะเป็นแผนภาพ หรืออาจจะเป็นคลิปวิดีโอ หรือจะเป็น การเคลื่อนไหว สิ่งประดิษฐ์ชิ้นงานข้อความ หรือจะเป็นหุ่นจำลองอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะ ห้า เป็นยังไงคะทักษะนี้ นักเรียนทราบไหม ทักษะนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยนำข้อมูลจากการศึกษา หรืออาจจะเป็นการสังเกต หรือการทดลองเนี่ย มาจัดเรียงข้อมูลใหม่ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ อาจจะเป็นข้อมูลดิบ เป็นการบรรยาย เป็นการพูด เป็นการจดบันทึกนะคะ เป็นเรื่องราวมา แต่นักเรียนเนี่ยจะต้องเอามานำเสนอใหม่นะคะ หรือว่ามาจัดกระทำใหม่ ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น เอามานำเสนอในรูปของแผนภาพนะคะ เอามานำเสนอในรูปของตารางนะคะจากการนำเสนอแบบนี้จะทำให้คนที่เขาอ่านข้อมูลของเราอยู่เข้าใจมากกว่าการที่เขียนบรรยายนะคะ แล้วก็เป็นการเปรียบเทียบเราสามารถเห็นความเปรียบการเปรียบเทียบได้ดีกว่าการเขียนบรรยายนะคะ แล้วก็สร้างความน่าสนใจให้กับข้อมูลของเราด้วยค่ะ ค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดข้อที่สองพร้อมกันนะคะ อ่านสถานการณ์แล้วตอบคำถาม สถานการณ์ก็มีอยู่ว่าปอนกำลังเปรียบเทียบความสามารถในการดูดซับน้ำของฟองน้ำสองก้อน ที่มีขนาดต่างกัน คือขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ว่าก้อนใดสามารถดูดซับน้ำได้ปริมาณมากที่สุด เมื่อตั้งทิ้งไว้ในน้ำนานสองนาที เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยระบุและกำหนดสิ่งต่างๆตามหัวข้อการทดลองต่อไปนี้ ก็จะมีข้อมูลมาให้นะคะ การทดลองเรื่องเปรียบเทียบความสามารถในการดูดซับน้ำของฟองน้ำสองก้อน ระบุปัญหา ขนาดของฟองน้ำมีผลต่อการดูดซับน้ำหรือไม่ สมมติฐาน หากขนาดของฟองน้ำมีผลต่อการดูดซับน้ำ ดังนั้นฟองน้ำขนาดใหญ่สามารถดูดซับน้ำได้มากกว่าฟองน้ำขนาดเล็ก อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาให้มานะคะ ทีนี้เราก็มาตอบคำถามข้อที่หนึ่ง ออกแบบการทดลองของกิจกรรม นักเรียนนะคะมีวิธีการออกแบบการทดลองกิจกรรมอย่างไรบ้างคะ เราจะช่วยปอนได้อย่างไรบ้าง การจะทดลองหนึ่งครั้งเราก็ต้องทำไมก่อน วางแผนการทดลองนะคะ แล้วก็กำหนดวัสดุอุปกรณ์ วิธีการทดลองนะคะ ในที่นี้เขาต้องการเปรียบเทียบขนาดของฟองน้ำใช่ไหมคะ แสดงว่าเราก็ต้องเตรียมฟองน้ำสองก้อน ก้อนหนึ่งทำไมคะ มีขนาดใหญ่นะคะ ก้อนหนึ่งก็มีขนาดเล็กขนาดไหนนะคะ สามารถดูดซับน้ำได้ดีกว่ากันนะคะ มีอะไรบ้างที่ให้เหมือนกันในที่นี้ก็คือ น้ำที่ใส่ลงไปในถาดเนี่ยต้องมีปริมาณเท่ากันนะคะ และก็ใช้เวลาเท่ากัน สองนาทีเหมือนกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ข้อที่สอง กำหนดและควบคุมตัวแปรในกิจกรรมนี้นะคะ ตัวแปรต้น ตัวแปรต้นคืออะไร ความหมายของตัวแปรต้นจำได้ไหมคะ คืออะไร ก็คือเป็นสิ่งที่อยากรู้ในการทดลองนะคะ เป็นสิ่งที่เราอยากศึกษานะคะ ในที่นี้เราต้องการศึกษาว่าฟองน้ำขนาดไหนอ่ะดูดซับน้ำได้มากกว่านะคะ แสดงว่าก็ต้องเป็นเรื่องของขนาดของฟองน้ำ ต่อไปตัวแปรตาม ตัวแปรตามเนี่ยก็คือความหมายของเขาก็คืออะไรคะ จำได้ไหม ตัวแปรตามก็คือเป็นผลการทดลอง หรือเป็นสิ่งที่อยากรู้ เป็นผลของสิ่งที่อยากรู้นะคะ อ่ะ ตัวแปรตามในที่นี้ก็คือ เป็นความสามารถของการดูดซับน้ำของฟองน้ำนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราอ่ะอยากรู้ เป็นสิ่ง เป็นผลของสิ่งที่เราอยากรู้นะคะ ต่อไปตัวแปรควบคุมมีอะไรบ้างที่ควบคุมให้การทดลองเนี้ยเหมือนกันนะคะ คืออะไรคะ ก็คือปริมาณน้ำที่อยู่ในถาดนะคะ แล้วก็อะไรอีก เวลานะคะ เวลาที่ใช้ในการสังเกตเนี่ยสองนาทีเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปคำถามข้อสามนะคะกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการของกิจกรรมนี้อ่ะนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ จากที่ครูสอนไปเมื่อกี้ก็คืออะไรคะ เราจะต้องกำหนด ความหมายของคำหรือข้อความนั้นๆด้วยตัวเองนะคะ เราไม่ต้องไปเอามาจากพจนานุกรมใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรากำหนดเอาไว้เพื่อ ให้เป็นในในเรื่องนี้คำนี้หมายความว่ายังไงนะคะอ่าทีนี้คำในในเรื่องนี้เป็นเรื่องการดูดซับน้ำนะคะ ครูก็เลยตั้งว่าการดูดซับน้ำเนี่ยคือความสามารถหรือสมบัติเฉพาะตัวอย่างหนึ่งนะคะของฟองน้ำเห็นไหมครูใส่คำว่าฟองน้ำไปด้วยนะคะ โดยสามารถเปรียบเทียบการดูดซับน้ำได้จากการทดลอง การสังเกตระดับน้ำหรือปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ในถาดนะคะ อันนี้เป็นข้อความที่ครูกำหนดคำว่าดูดซับน้ำลงไปนะคะ เวลานักเรียนทำนะคะ นักเรียนก็ต้องกำหนดเองนะคะ ว่านักเรียนจะกำหนดให้คำศัพท์ไหนเนี่ยหมายความว่าอะไรนะคะ นักเรียนอาจจะเอาคำศัพท์อื่นอีกก็ได้นะคะ อย่างเช่น ขนาดฟองน้ำในที่นี้คืออะไรนะคะ ปริมาณน้ำได้ไหมคะ อ่านะคะอ่ะต่อไปข้อที่สี่
ข้อ สี่ นะคะ ให้นำข้อมูลมาจัดเป็นตารางหรือเป็นแผนภาพก็ได้ค่ะ เพื่อความเข้าใจง่าย
ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูแบบฝึกหัดข้อที่สามนะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนเนี่ยขีดเครื่องหมายถูกต้องลงในช่องรูปสองมิติและสามมิติที่สัมพันธ์กับวัตถุนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นลูกอะไรคะ ลูกฟุตบอลนะคะ ลูกฟุตบอลเนี่ย ถ้าเป็นในรูปสองมิติเนี่ยจะตรงกับรูปไหนคะ รูปวงกลมนะคะ มีรูปอะไรอีกไหม แต่แล้วถ้าเป็นรูปสามมิติอะคะ ลูกฟุตบอลจะอยู่ในรูปไหนบ้างคะ อ่า นะคะ ต่อไปข้อที่สองเป็นหมวก เป็นหมวกปาร์ตี้นะคะ ถ้าอยู่ในรูปสองมิติจะอยู่ในรูปไหนบ้าง สามเหลี่ยมนะคะ ถ้าเป็นรูปสามมิติจะอยู่ในรูปกรวยนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สามนะคะ กระป๋องโค้ก กระป๋องโซดา ถ้าอยู่ในสองมิติจะเป็นรูปไหนบ้าง วงกลม มีอะไรอีกคะ มี สี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าในรูปสามมิติก็จะเป็นทรงกระบอกนะคะ ภาพที่สี่จะเป็นกล่องของขวัญนะคะ กล่องของขวัญเนี่ย ถ้าเป็นสองมิติจะอยู่ใน สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ถ้าเป็น สามมิติจะอยู่ในกล่องนะคะ อ่า นะคะ ต่อไปเราไปแบบฝึกหัดต่อไปเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ คำสั่งก็คือให้นักเรียนเนี่ยอ่านข้อมูลแล้วก็ตอบคำถามนะคะ อ่านข้อมูลในกรอบตรงนี้นะคะ เวลา สิบนาฬิกา มานะเห็นอารียืนอยู่ที่หน้าบ้านของตนเอง และเมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาที มานะก็เห็นอารีคุยกับฟ้าใสอยู่ที่หน้าบ้านของสมใจนะคะ เอาใหม่อีกรอบนะ เวลา สิบนาฬิกา มานะเห็นอารียืนอยู่ที่หน้าบ้านของตนเองนะคะ จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาที มานะไปไหนคะ มานะก็เห็นอารี ยืนคุยกับฟ้าใสอยู่ที่บ้านของสมใจ มานะเห็นอาลีนะ นะคะ ยืนอยู่หน้าบ้านตัวเองก่อน ผ่านไปห้านาที ก็ไปคุยอยู่กับฟ้าใสที่หน้าบ้านของสมใจนะคะ การเปลี่ยนตำแหน่งของอาลีเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาหรือไม่ เพราะเหตุใด เป็นไหมคะ เป็นนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่ง ที่อยู่ของอาลีนะคะ ในเวกับเวลาที่ผ่านไปนะคะ เพราะว่า สิบนาฬิกาเนี่ย อาลียืนอยู่ที่หน้าบ้านของตนเอง ผ่านไปห้านาที อาลีไปไหนคะ ไปคุยกับฟ้าใสอยู่ที่บ้านของสมใจ แสดงว่ามีความสัมพันธ์ระหว่าง เวลากับตำแหน่งนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานะคะ เวลาตอบนักเรียนก็ตอบว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลา เพราะมีการเปลี่ยนตำแหน่งที่ตั้งของอาลีกับเวลาที่ผ่านไปนะคะ